เครื่องแบบสมยาคาราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอหลวง สัจจะที่ฉันปฏิญาณ และได้ทำภาระหน้าที่สั wir will ททำตามได้จริงทดแทนคุณให้พอลู